เห็นแล้วลูกสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบูมังกัญญาวันนี้ผมจะมาวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั่นก็คือการตอนกิ่งครับ ที่ผมจะตอนกิ่งก็คือต้นกระท่อมครับ อุปกรณ์ก็คือ มีกากใยมะพร้าวครับ แล้วก็เชือกฟางแล้วก็มีดครับ วิธีเลือกครับ เราก็เลือกแบบ ต้นที่ไม่อ่อน
เอาลงลุ่มๆก็ได้
เกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับเนี่ยครับ มันดูเล่ เห็นยัง
อืม
นี่ครับเราก็กรีดรอบๆกรีดรอบๆกิ่งนะครับ กิ่งที่เราจะตอนครับ กรีดรอบๆสองฝั่งครับ นะครับกรีดรอบๆสองฝั่งนะครับ นี่ครับ กรีดเสร็จแล้วก็ ปาดนี่ครับ ให้มันเป็นสีขาวเนี่ยอย่างนี้ครับ แม่มาดูใกล้ๆนี่ ปาดให้มันเป็นสีขาวรอบๆนะครับ รอบๆกิ่ง ที่เราจะตอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมก็ปาดรอบแล้วนะครับ รอบเสร็จแล้วก็ ตัดเชือกฟางที่เราจะมัดนะครับ แล้วเราก็เอากากใยมะพร้าวนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปในต้นนี้ครับ แล้วเราก็มัดครับ มัดอย่าให้มันรูดนะครับ นี่ครับ มัดแข็งๆครับ นี่ครับ มัดแข็งๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดอีกฝั่งครับ เพื่อจะได้ไม่ให้มันรูดครับ รอบๆไว้เลยครับ ใยมะพร้าวนี่คือ มันต้องคุมกิ่งขาวๆที่เราตัดออกนะครับ ครับนี่ครับ ก็คือเสร็จแล้วครับ ผมครับ